คอระฆัง
คอระฆัง ดูดีๆคอระฆังเหมือนมอม้าแต่หัวหยักหยัก ใช่
คอควาย
อ่ะคอควายง่ายๆหัวออกนะคอควาย เก่ง
งองู
งองูง่ายมาก โอเค
กอไก่
โอเค
ชกเชอ
ในชอกระเชอเหมือนมอม้า
มอมา
เหมือนมอม้าแต่มีหยักหยัก
มาคือ
ไหนชอกระเชอ
คือใช้ตรงไหนอ่ะ
ไหนดูดีๆหน่อยลูกอ่าเก่งมาก
คอคน
ไหนคอคน มาเร็วๆต่อคอคนแล้ว ห้าดาวแล้วห้าดาวแล้วเร็วๆลุกขึ้นมาคอคนเหมือนคอควายลูกแต่หัวหยักหยักข้างบนเอาเร็วๆน้องเตอร์ เตอร์ครับ เตอร์เร็ว
มา
คอควายมา
มา
คอคน มาเร็ว
มา
ๆมาคอคนเร็วๆครับ เร็วๆลูกไหนอันไหนคอคนไหนลุกขึ้นมาดูเร็วๆไหนคอคน
อื
คอคน
ม
มาเก่งมาก